เมื่อไรแต่ว่าเนี่ยที่ฮัดทุงหัวเลนนะครับ
ค่ะ
ที่ตำบลสะพลีจังหวัดชุมพรเนี่ยปรากฏว่ามีปลานับล้านตัวเลยก็บอกเป็นหมื่นหมื่นโลนะ
อืม ค่ะ
ครับขึ้นมาเกยหาดตายกับน้องยอมก็มีพี่น้องเป็นร้อยคนแล้วไปเก็บกันเอามากินกันบ้างแต่บางคนก็เอาไปทำปุ๋ยนะ
อืม อืม
ตัวก็ยังกินได้นะครับปูมากุ้งนี่ยังขึ้นมาเลย
นั่นแหละ
ท่านประมงอำเภอของสวีเนี่ยเขาก็บอกว่าเกิดจากน้ำทะเลแดงเป็นเรื่องของเพลงต้นบูมนะครับ
ค่ะ อืม
ไม่ได้เป็นอันตรายไม่ได้เป็นเรื่องธรรมชาติชาวบ้านก็ไปเก็บปกติพอปีที่แล้วก็เป็นแบบนี้เหมือนกันครับ
ค่ะอ่ะทีนี้แล่งเรื่องปุ๋ยใช่ไหมแรกแต่เดียวตอนนี้ต้องเตือนภัยเกษตรกรกันสักคิดค่ะคุณผู้ชมโดยเกษตรจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยค่ะก็ได้มีการลงพื้นที่ไปประชาสัมพันธ์ค่ะแจ้งเตือนเกษตรกรเนี่ยค่ะไว้อย่าไปหลงเชื่อกลโกงพ่อค้าเร่หรือว่ามิจฉาชีพค่ะตอนนี้ลักษณะก็คือมีการตระเวนค่ายปุ๋ยเคมีตามหมู่บ้านมีการออกอุบายลดแลกแจกแถมนะคะก็วันจะถูกหลอกให้โอนเงินแล้วก็ได้ปุ๋ยที่ด้อยคุณภาพไปด้วยค่ะ
ครับ
ในเรื่องนี้ค่ะนายภูวเดชวุฒิวงศ์วัฒน์นะคะเกษตรจังหวัดนครศรีธรรมราชก็เปิดเผยว่าระยะนี้ค่ะเป็นช่วงเวลาที่เกษตรกรในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยมีความต้องการใช้ปุ๋ยเคมีแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยค่อนข้างสูงทำให้พ่อค้าเนี่ยฉวยโอกาสช่วงนี้แหละค่ะไปออกตระเวนขายปุ๋ยตามหมู่บ้านแล้วก็มีการติดต่อขายให้เกษตรกรโดยตรงมีโปรโมชั่นนะลดราคาให้สินเชื่อกันก็คือเอาของไปก่อนแล้วก็มีการผ่อนจ่ายทีหลังโดยในเรื่องนี้ค่ะทางสำนักงานเกษตรจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ได้มีการติดตามตรวจสอบแล้วก็กวาดล้างขบวนการรอดเรค่ายปุ๋ยและก็ปัจจัยการผลิตทางการเกษตรในพื้นที่อย่างต่อเนื่องค่ะซึ่งการกระทำดังกล่าวนี้มีความผิดตามพระราชบัญญัติปุ๋ยพ.ศ. 2518 มาตรา 57 ก็คือค่ายโดยไม่มีใบอนุญาตหรือว่ามาตรา 59 ก็คือค่ายนอกสถานที่ที่ระบุเอาไว้ในใบอนุญาตค่ะ
ครับฝากเตือนเกษตรกรให้ระมัดระวังนะครับการซื้อปุ๋ยสารเคมีอย่าลุ่งเชื้อนะครับเพราะจะได้รับปุ๋ยและสารเคมีที่ด้อยคุณภาพไม่ได้มาตรฐานในเราเรียกว่าปุ๋ยปลอมนั่นแหละครับเสียเปรียบพ่อค้ารวมทั้งขอความร่วมมือเกษตรกรผู้นำชุมชนช่วยตรวจสอบนะครับและกระแจงเบาะแสเมื่อพบผู้กระทำผิดเพื่อรักษาผลประโยชน์ปกป้องเกษตรกรแม้ทุกเอาเปรียบจากกลโกงของพ่อค้าทางนี้หากพบรถเร่ขายปุ๋ยยาปราบศัตรูพืชเมล็ดพันธุ์พืชหรือมีเบาะแสเกี่ยวกับการผลิตหรือจำหน่ายนะครับปัจจัยการผลิตที่ไม่ได้คุณภาพแจ้งเบาะแสก็ได้ที่สายด่วนสารวัตรเกษตร1174นะครับหรือเกษตรอำเภอทาง23อำเภอของนครหรือทุกจังหวัดเลยนะครับ
อืม
1174นะครับนะมันเจ็บใจครับเธอไปทิ้งแล้วต้องไปเสียแรงใส่ทิ้งแล้วต้นไม้ไม่ได้ไรเสียทางตั้งเสียทางแรงนะครับเสียทางโอกาสเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องปุ๋ยปลอมต้องช่วยกันนะครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ